นามหลวง2นะครับ มาเดินดูสัตว์เลี้ยงนะครับ มาดูสัตว์เลี้ยงโซนหนึ่งของตลาดสนามหลวง2นะครับ
เราเข้ามาแล้วนะครับ ตรงนี้เป็น ร้านขายสัตว์ exotic นะครับผม ร้านนี้ก็จะเป็นมีขายพวกกรงนกอาหารสัตว์เลี้ยงนะครับ ดูได้นะครับ มีไก่นะฮะ มีกิ้งก่านะครับ มีรังฟักของนกก็มีนะครับ มี หลายอย่างนะครับผม มี sugar glider นะครับ sugar glider ครับ กันต่อครับ หนูก็มีนะครับ กระต่ายนะครับ กระต่าย ที่นอนก็มีนะฮะ ที่นอน บ้านนกต่างๆนะครับ ขอนนกก็มีนะครับ เยอะมากมากนะครับผม ส่วนตรงนี้เป็นโซนด้านหน้านะครับ มีขายอาหารสัตว์นะครับ ร้านนกนะครับ ร้านนก นะครับเขามีนกให้ถ่ายรูปนะครับ ตรงนี้จะเป็นโซนปลานะครับ ปลาคาร์ฟนะครับ ปลาคาร์ฟ สวยๆเยอะนะครับ มีหลายร้านนะครับผม ปลาคาร์ฟ มีหลายไซส์ครับ ไซส์เล็ก ไซส์กลาง ไซส์ใหญ่ ไซส์ใหญ่ๆนะครับ นี่ครับ สีสันสวยครับผม นี่ก็ด้านหน้านะครับ เป็นปลาถุงนะครับผม มีปลาสอด ปลาทอง ปลาคาร์ฟ มีหลายสายพันธุ์นะครับผม มาดูได้นะครับ ร้านปลาสวยงามนะครับผม แล้วก็เป็นของตกแต่งครับ ตู้ ออฟต่างๆนะครับ
ว่าจะซื้อปากกา
มีหลายร้านนะครับ เพื่อนๆมาเลือกมาชมมาหากันได้นะครับ ค่าดูตามซอยนะครับผม มี หลายชนิดนะครับผม มาดูได้นะครับ ไม้น้ำก็มีนะครับ
อยากได้ต้นไม้แบบเนี้ยป๊าป๊า
ชอบกดติดตามกด Subscribe กดกริ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ